นี่ทุกคนเห็นนี่หรือเปล่า นี่คือจอย gaming สำหรับชาว gaming ที่แท้จริง ในราคาเพียงแค่ 4 ใบแดง กับคุณภาพหลักพัน ตัวจอยสติ๊กเนี่ยดีมาก ๆ เลยนะ ถ้าเทียบกับราคา มีไฟ RGB ด้วย ตัวนี้เชื่อมต่อได้ทั้ง iOS Android คอมพิวเตอร์ PC Nintendo Switch แล้วก็ PS3 PS4 เลย ถ้าสนใจแล้วก็ดูคลิปให้จบนะ สวัสดีทุกคนวันนี้นะครับเราจะมารีวิวจอยเล่นเกมบนมือถือนะสำหรับเจ้าตัวเกม CarX Street จริงๆแล้วมันเล่นได้หลายเกมมากเลยนะ แต่ว่าคลิปนี้เราจะมาทำให้สำหรับชาวที่เล่นเกมขับรถ CarX Street กันนะท่านผู้ชมนะอันนี้ก็เป็นปีอัปเดต 2025 นะ สามารถใช้ได้ในส่วนของมือถือที่เป็น Android แล้วก็ iOS นะครับ ตัวนี้เป็นจอย Wireless Controller นะสำหรับในส่วนของมือถือ Android iOS คอมพิวเตอร์ PC PS3 PS4 Nintendo Switch สามารถเชื่อมต่อได้เลยเป็น multifunction มีไฟ RGB ในตัวมีแบตเตอรี่ 800 มิลลิแอมใช้งานได้นานสูงสุด 80 ชั่วโมง มีแบบระบบสั่นในตัว แล้วก็ตั้งค่า custom ปุ่มต่างๆ ได้มีไฟ RGB แล้วก็สามารถใช้คู่กับเจ้าตัวแอป Shooting Plus B3 ในการเพิ่มปุ่มเกมต่างๆ ได้ที่ไม่รองรับนะ ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยครับ เป็น Bluetooth 5.0 นะครับ ตัวนี้ดีเลยนะครับ มาเราจะมาแกะให้ดูว่ามันมีอะไรข้างในบ้างนะท่านผู้ชมนะราคาตรงนี้นะครับประมาณ 4 ใบแดงนะ ถ้ามีช่วงโค้ดลดก็จะอยู่ประมาณ 3 ใบแดงนะครับนะแกะออกมาก็จะมีในส่วนของเจ้าตัวขาจับมือถือแบบนี้เลยพับเก็บได้ อย่างนี้แล้วก็สายที่เป็นUSB to USB C นะท่านผู้ชมนะตรงนี้เป็นสายชาร์จนะครับ แล้วก็ใบคู่มือสามารถเชื่อมต่อได้เลยนะครับ เราดูชื่อบลูทูธตรงนี้ได้เลยนะฮะนี่มีวิธีการเชื่อมต่อเป็นภาษาอังกฤษบอกไว้อยู่นะครับ ทีนี้แล้วก็พระเอกของเราจะเป็นตัวจอยตัวนี้นะครับ นี่จอยนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ มีไฟด้วยนะครับนี่เห็นไหมมีระบบสั่นในตัวมีไฟ RGB นะครับ แล้วก็หน้าตาเป็นแบบนี้เป็นสีโปร่งใสสีดำลมควันนะท่านผู้ชมนะแบบนี้เลยนะฮะ ตัวอักษรเป็นสีทองภาษาอังกฤษนะครับ มีปุ่ม เหมือน Xbox เลยนะ X Y B A นะครับ ปุ่ม controller นะครับ อันนี้ controller ผมบอกเลยว่าดีนะท่านผู้ชมนะ ปุ่มตัวเนี้ยจอยสติ๊กนะครับ คุณภาพดีกว่าจอย ถูกๆทั่วไปนะท่านผู้ชมนะในราคานี้นะครับทำราคามาดีมากนะครับแค่400กว่าบาทนี่คุณภาพดีกว่านะครับ เทียบเท่ากับจอยXbox One เลยนะท่านผู้ชมนะช่วงยุคแรกๆนะครับ ตัวนี้นี่จอยดีนะครับบอกเลย มีความละเอียดอยู่ ตัวนี้ปุ่มกดก็ค่อนข้างดีนะครับนี่ไม่แข็งไม่นิ่มนะท่านผู้ชมนะจนเกินไปนะครับ เหมือนกด จอยราคาเป็นพันนะครับ แล้วก็มีช่องชาร์จนะครับเป็นUSB-C ที่ผมบอกว่ามันมีสายมาให้นะท่านผู้ชมนะนี่ก็ไปชาร์จไว้ได้นะครับแนะนำว่าซื้อมาตอนใหม่ๆก็ชาร์จสัก 2-3 ชั่วโมงนะท่านผู้ชมนะแล้วด้านหลังนี่มันก็จะมีการเชื่อมต่อนะบอกอยู่นะ ถ้าเป็นในส่วนของiOS เนี่ยกด B กับ Home นี่ปุ่ม Home นะอยู่ตรงนี้นะครับ B กับ Home พร้อมกัน iOS ถ้าเป็น Android นะครับนี่ดูข้างหลังได้เลยกด X กับ Home พร้อมกันนะนี่เห็นไหม แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการใช้งานกันเลยนะครับ อย่างแรกนะฮะก็มาเชื่อมต่อมือถือกันก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะให้มันแบบจะได้ ไม่มีปัญหานะครับ ก็กดปุ่ม Home นะครับ ดูนะผมจะเชื่อมกับมือถือ Android นะมันจะมีบอกอยู่ X กับ Home นะครับมือถือ Android กด X กับ Home ปึ๊บไฟจะกระพริบแบบนี้ นะ แล้วก็มาที่โทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ปัดลงมานะฮะ ไปกดค้างที่รูปบลูทูธหรือเปิดบลูทูธนะกดค้างไปที่รูปบลูทูธปุ๊บนะครับ กดเปิดบลูทูธ นี่แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ หานะ หาชื่อ Wi-Fi ตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ในคู่มือนะ นี่ชื่อ Wi-Fi จะอยู่ในคู่มือนะครับ เชื่อมต่อได้เลยนะ STK ตรงนี้ปุ๊บ เชื่อมให้สิทธิ์จับคู่ นี่จอยมันก็จะสั่นนะครับ แล้วไฟมันก็จะนิ่งไม่กระพริบนี่คือเชื่อมต่อได้แล้วลองกดดูเห็นไหมเลื่อนบนล่างซ้ายขวาได้เห็นไหม เงา จากนั้นนะครับเราก็จะทำการ ใส่เจ้าตัวนี้มันเป็นตัวหนีบโทรศัพท์มือถือเนาะท่านผู้ชมเนาะใส่เข้าไปนะครับ เรากางออกมาอย่างนี้ก่อนปุ๊บนะฮะนี่ดูนะ แล้วก็ เอางออย่างเงี้ยเข้าด้านนี้ก่อนนะครับ ด้านล่าง นะครับ หรือจะด้านบนก็ได้แล้วแต่สะดวกแต่ผมแนะนำให้เข้าจากด้านล่างก่อนนะครับ แล้วก็บีบมันขึ้นมานะครับแบบนี้เลย นี่แนะนำว่าให้เอาเจ้าตัวแหลมๆตรงนี้เข้ามาก่อนนะนี่เห็นไหมตัวแง่งๆเนี่ยตรงเนี้ยนะสามเหลี่ยมเนี่ย มาอย่างนี้ก่อนมาวางประมาณนี้นะคนดูนะแล้วก็ดันนะครับ ดันจากข้างล่างนะเห็นไหมดัน นี่เรียบร้อยนะฮะได้แล้วนะครับ นี่เราก็จะเห็นช่องที่ถูกเว้าไว้สำหรับการเสียบสายชาร์จนะ ทีนี้เราก็ปรับองศาได้ตรงนี้เห็นไหมปรับองศาได้ นี่เราก็เอาโทรศัพท์ของเรามาใส่ได้เลยนะครับเนาะ นี่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมนะ ทีนี้ ของผมมันจะเอียงนิดนึงไม่ต้องตกใจนะ ปกติโทรศัพท์ทั่วไปเนี่ยมันจะไม่มีปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับของผมมีปุ่มนี้ผมเลยต้องหลบปุ่มนะท่านผู้ชมนะ นะครับไม่ต้องตกใจทีนี้ผมก็จะเข้าเกมของผมนะ เข้าเกมที่เราต้องการได้เลยของผมจะเป็นเกม CarX Street นะผมก็จะเข้าเกม CarX Street เนาะเห็นไหม โอเคนะท่านผู้ชมนะมาแล้วนะครับ เราก็อย่างแรกต้องไปที่มุมบนซ้ายมือนะไอ้รูปขีด3ขีดมาที่ตั้งค่าก่อนนะฮะแล้วก็ไปเลือกในส่วนของ control นะเห็นไหมปุ่มคำว่า control นะครับเลือกไปตรงนี้ แล้วก็เลือกนะครับ ปกติมันจะเป็นแบบกดปุ่มนะ หรือว่า button เอาพวกนี้นะครับ หรือว่า หมุนเอาแต่เราต้องย้ายมาเป็น gamepad ตรงนี้ก่อนนะครับ นี่แค่นั้นเองนะครับ เพื่อเซตให้มันแบบว่าใช้กับจอยได้นะท่านผู้ชมนะทีนี้เรากดย้อนกลับออกมาได้เลย นี่ดูนะคนดู เรากดเลื่อนตรงนี้ได้เห็นไหมสีเนี่ยมันเป็นเมาส์จอยนะครับ แล้วก็มากด A เพื่อเลือกได้นะครับทีนี้เวลาเราขับนะ เรากดขับออกไปนะครับ กด ZR ไม่ใช่ ZR กด R2 ข้างหลังนะครับ ตรงนี้เป็นการขับออกไป นะครับ ดูนะ กดไป นี่ขับออกไปนะครับ ถ้าเราเบรกนะครับ กด L2 นี่เบรกกด L2 เบรกหรือว่าถอยหลังนะครับ เห็นไหม ฉะนั้นเองนะครับ กด X นี่คือปุ่มอะไร X นี่จะเป็นปุ่มคลัตช์นะเหยียบคลัตช์นะนี่ผมกดคันเร่งก่อน แล้วก็กด X จะเป็นแบบรอบตัดเบรกคลัตช์ นะท่านผู้ชมนะ กด Y Y นี่คือปรับมุมมองนะครับเห็นไหม Y คือปรับมุมมองนี่ Y ปรับมุมมอง B ล่ะ B ปิดเป็นติดในตัดนะท่านผู้ชมนะ ปิดติดในตัดนะครับ B โอเคเดี๋ยวผมลองออกไปขับข้างนอกดูนะครับ นี่ถือว่าจอยค่อนข้างตอบสนองดีนะไม่ค่อยหน่วงหรือว่า delay นะครับR1 คืออะไรนี่เห็นไหม เดี๋ยวผมขี่ไปกด R1 R1 เป็นถอนเกียร์นะท่านผู้ชมนะดูนะ นี่เห็นไหม L1 L1 เป็นถอนเกียร์นะครับฝั่งนี้ L1 ถอนเกียร์นี่เห็นไหมดูนิ้วผมนะนี่ L1 ถอนเกียร์ อย่างนี้เลยนะครับส่วน R1 นี่คือเข้าเกียร์นะท่านผู้ชมนะ เห็นไหม กดบนบนนี่คือปุ่มอะไรไม่มีปุ่มล่างล่างนี่คือ reset ใหม่นี่เห็นไหม reset ก็อยู่ตรงนี้ล่างนี่คือ reset มุมมองเขาเรียกว่าสมมติว่าเราไปชนอะไรพวกนี้เรากด reset กับจุดเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม ซ้ายคืออะไรไม่มีขวาคืออะไรไม่มีนะครับแล้วเราจะดู map เราก็กดในส่วนของปุ่ม select ก็ได้นะครับนี่ select ขึ้นมาดู map นะเห็นไหมแล้วตรงนี้มันจะมีจอยสติ๊กขึ้นมาเห็นไหมวงกลมเนี่ยเราเลือกได้จะไปจุดไหนอะไรยังไงนะครับเหมือนการใช้เมาส์อ่ะนะครับเนาะกดออกมาปุ๊บ นี่เราก็กดย้อนกลับมาก็ได้นี่ขีดด้านบนปุ๊บตรงนี้เรากด A เพื่อย้อนกลับดูนะครับเห็นไหม ใช้งานง่ายเลยนะครับ นี่ใช้งานได้ง่ายเลยนะฮะเล่นได้จริง
พิกัดสั่งซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปหรือว่ากดไปที่ตะกร้ามุมล่างสีเหลืองฝั่งซ้ายมือมีบริการเก็บเงินปลายทางครับ